กหลอดผู้ใดเนี่ยโอ้มาแล้วนี่ลูกสาวของป๋าช่วย
ผมฝากพี่ไส้ อ๋อน้องอุ้มครับนี่ทายาทยังสานต่อนะครับขอบคุณครับป๋าช่วยพาม่วนเจหลียังการันตีความม่วนครับขอบคุณหลายๆครับน้องอุ้มเนาะ
น้องอุ้มนะครับ จ้า เรียนเชิญนะครับถ้าใครมาร่วมงานนะครับบนเวทีขออนุญาตพี่น้องจะน้อยหนึ่งจากนี้ไปกับสีเง่า
น้องมาเล่น ครับ
นะครับเง่าจวดๆขอบคุณมาลัยน้ำใจ
โอ้ ขอบคุณครับลำ รวยแล้วรวยอีกนะครับเด้อ
เอาอุ้งหญิงกับมี่ติลูก
ขอบคุณหลายๆครับ ขอบคุณทุกกำลังใจกันแล้วกันครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณ ทุกท่านเอาน้องฮักแพงนะ
ขอบคุณลูกทีมของผมทุกๆคนนะครับขอบคุณหลายๆครับทีมงานทุกๆคน
เอาลูกสาวเพิ่นบัดที่นี่ลูกสาวครูบุญ
ผมขอฝากนะครับอีหลาว่าอีหลาก็ซีเสื้อไปเดี๋ยว
สำหรับหนูปีนี้ก็บ่มีหยังให้พ่อหลายดอกจ้าแต่ก็อยากบอกพ่อกับแม่ว่าฮักเด้อจ้าขอบพระคุณที่มอบชีวิตดีๆให้หลาและก็ ขอบพระคุณที่เฮ็ดทุกอย่างให้หลามีในมื้อนี้เด้อจ้าอาจจะเป็นของขวัญบ่ใหญ่และก็บ่หลายแต่ก็ให้ด้วยใจเด้อจ้าพ่อจ้าขอให้พ่อสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำๆรวยๆเด้อจ้า
แต่
ขอบคุณค่ะ
ครับ
เดี๋ยวให้พ่อเปิดเองเลยเด้อจ้า
เสื้อไผ่ครับลูกสาวใหญ่สีมอบยังไงอีพอ ว้าวทองครับนี่ใส่เลยนะ
เดี๋ยวให้แม่ใส่ให้ดีกว่านะคะ
มา ครับ ให้ลูกสาวเฮงเฮงดังดังปังปังพอกับผ้าสู่พอกับผ้าสั่งผ้าหาลูกกับสารต่อสิ่งที่ดีๆคิดดีทำดีสิ่งที่ดีๆตามมาให้อีหลาสู่ไปน้ำ FC สาวน้อยแพงสู่กับสาวน้อยเพชรบ้านแพงพอคนนี้กะสีมอบสิ่งที่ดีผ้าสั่งผ้าหาตลอดไปเด้ออีหลาเด้อเฮงเฮงปังปังอุ๋งอิงเพชรบ้านแพง
ขอบคุณค่ะ
ผมขอฝากพี่ไส้ผมน้ำเลยครับ พี่ไส้นะครับผู้เห็ดอีกวงครับเดี๋ยวมีโอกาสนะครับอาจจะพ่อกัน3วงในงานเดียวกันนี้ก็ได้ครับผู้ใหญ่บ้านมานะชัยเพชรลำเพลินครับ เมื่อปิดฤดูกาลนะครับ เมื่อนั้นฟ้าฝนบ่เป็นใจจักหน่อยนะครับแต่ว่ากเล่นจนฮอดสั่งความสุขกับพี่น้องนะครับจนฮอดเที่ยงฮอด แรงคือเก่าเมื่อนั้นครับ
ดีใจ ดีใจจนว่า น้ำตา บ่อยากไหลครับ ตั้งแต่อยู่กับวงมา ตลอดเกือบ30 ปีครับอยู่สาวน้อย20 กว่าปี เห็นความภูมิใจเห็นพี่น้องครับผมเป็นคนที่ ใส่คำว่า ก็ถือว่าเป็นภาพที่ ให้โลกได้จำว่านี่คือครอบครัว นวงศาของพ่อสงกรานต์นวงศาแม่สุภาพนวงศาครับ น้องไส้หลาหนุ่มโจยมนินทร์ กสิมีพี่ไส้ปาอำนาจ
ป๋าอยู่ไทยละป๋านะครับแขกหลอดว่าแขกหลอดโอ้ไอผมไม่ได้ครับนี่คาดมานำกันเบิร์ดได้ครับนี่บักเถิกนำกัน4
นะครับ นี่ครับ
คนเลย เอ้มาเอ้ย คิดหอดบรรยากาศเนี่ยเนาะก็ได้ยิ้มปุยปุยวะ
บ่ฮู้ว่าสิเว้าแนวใดเนาะพี่น้องเนาะขอบคุณจากใจจริงเห็นภาพเมื่อนี้แล้วก็คงสิภูมิใจแทนคุณพ่อสงกรานต์ และคุณแม่คือเก่าแหละครับ เอาขอให้มีความสุข และก็นำพา สาวน้อยเพชรบ้านแพง นะครับและก็รถแห่และก็สาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับไปสู่ความเจริญรุ่งเรืองให้เป็นหนึ่งคือเก่านี่แหละให้เป็นหนึ่งอยู่ในใจพี่น้องตลอดกาล นำพาลูกๆนำพาทีม สร้างงานสร้างคน สร้างอาชีพสืบสานงานศิลป์นี่ครับสโลแกนเอาขอให้มีความสุขหลายๆน้องไส้ละ นะครับ
สุดยอดครับ แพงครับ ขอบคุณทางสตจันทร์น้ำด้วยครับแล้วก็ทีมงานยูทูบเบอร์วันนี้มาเยอะเลยนำโดยเฮียเล่นะครับผู้ร่วมสร้างหนังเรื่องคายอ้อนะครับ ขอบคุณครับ
ท่านไปเป็น นะครับก็ นะครับวันนี้ก็ขอเป็นตัวแทนนะครับ หลวงพ่อเสือนะครับเจ้าวาดพระมาเลเซียนะครับที่ท่านบอสโจนะครับได้ไปร่วมเป็นประธานยกช่อฟ้านะครับที่จังหวัดศรีนรงค์นะครับก็ท่านก็อยากจะหาวงดนตรีติดกันสัก3 วันเลยบอสโจก็ไม่ว่างเลยได้แค่วันเดียวนะครับวันนี้ก็ขออวยพรนะครับในวันคล้ายวันเกิดบอสโจนะครับก็ขอให้บอสโจ นะครับและก็ครอบครัวนะครับ ธุรกิจนะครับก็เจริญรุ่งเรือง รวยแล้วก็ขอให้รวยๆยิ่งขึ้นนะครับและพี่น้องที่มาร่วมกันในงานวันนี้นะครับก็ขอให้รวยรวยรวยทุกท่านครับขอบคุณครับ ครับ
เดี๋ยวเราจับฉลากเลย
เดี๋ยวให้
นะครับขออนุญาตให้พี่ใหญ่พูดสักสองคำว่างั้นอยากบอกยังกับน้องไซลา
ฟัดข่อยนักข้อเรียนบาท เรียน10
ครับผม บ่มีโอกาสได้เว้ากับพี่น้องจังสี่จังเสียครับ ปาอำนาจครับพี่ชายน้องโจ ก็อยู่เคียงข้างคือเก่าครับ บ่ไปไสครับอยู่กับลุงโจอยู่กับพ่อกับแม่คือเก่า ฮักครับขอให้มีความสุขน้องไส้สำนี้ครับบ่ว่าหยังไรครับ
ครับ
ครับผม
น้องนีน่าก็มาพรพิรดีเพชรลำเพลินก็มา ขอบคุณครับ รถเมย์อ่ะเดี๋ยวเราจะจับฉลากเลยเนาะมันสิบ่เสียเวลา
ดีใจ เดี๋ยวให้มอบถ้าจะพูดหมดทุกคนก็คงจะสว่างพอดีนะครับน้องคอปเตอร์นะครับขอบคุณครับ
เอามา อ๋อ ครับอันนี้ จาก น้องเตอร์ขอบคุณครับปังๆเด้อลูกเด้อครับอ่ะเฮงๆอ่ะสืบสานศิลปะอีสานบ้านเฮาไปน้ำกันนะครับขอบคุณหลายๆ
เอฟปาโก้นะครับมาปาโก้
ครับทนายเอก็มานะครับโปรดิวเซอร์ค่ายเพลงลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดนะครับเซี่ยวกันขอบคุณหลายๆครับเพื่อน
ด้านนี้น้องโซเฟียมาลูกมา
เดี๋ยวทีมยูทูบเบอร์เฮาอยู่น้ำกันเท่งเงินรุ่น น้องโซเฟียขอบคุณครับลูก
ครับ
ท่านกำนันกงขอบคุณมากนะครับพี่ดิวขอบคุณมากนะครับป้าดพี่ดิว
คุณ
นะครับตกใจมากเซอร์ไพรส์มาก
เดี๋ยวพี่ดิว
ได้ครับ
เดี๋ยวอยู่แจกรางวัลดีกว่า
ใช่ครับ
ขณะนี้เรียนเชิญพี่ใหญ่ท่านนายเอด้วยนะครับวันนี้เราจะแจกวัว
เราจะแจก
แจกทองคำ
ทอง
งัวจักตุ
ทอง4รางวัลนะครับหน้างาน2รางวัลออนไลน์2รางวัลแล้วก็วัว2ตัว
จ้ะ
นะครับใคร100,000ฟองก็แจกไปแล้ว
แจกแล้ว
นะครับอ่ะมาเลยครับ
อ่ะ จะเอาอะไรก่อนผอ.เอาออนไลน์ก่อนนะครับเป็น
ยูทูบเบอร์มาเพียนเฮียเล่มาฮะเฮียเล่พี่อ้อมา
ทองคำ
ยศพินโยมา มา
เป็นทองคำก่อนนะครับ
น้องอุ้มมาน้องอุ้ม
สำหรับออนไลน์นะครับท่านที่กำลังชมอยู่ในขณะนี้เอาบัตรออนไลน์ มอบทองคำบอสให้ใครจับ
นะครับเอาพี่ดิวก่อนเลย
อภิดิวจับนะครับเป็นจากออนไลน์คนที่ซื้อบัตรออนไลน์เข้ามานะครับเป็นทองคำ1รางวัล ล้วงลึกๆพี่ดิวล้วงลึกๆเป็นออนไลน์ครับออนไลน์
ออนไลน์นะครับ
มาแล้วเดี๋ยวให้พี่ดิวประกาศเลย
อยู่ในกลุ่มมี 13,000 กว่าคนนะครับผู้โชคดีก็คือคุณ
ผู้โชคดีนะครับได้แก่คุณประสิทธิ์มาดีนะครับ
ขอบคุณพี่ดิวครับคนต่อไปครับน้องอุ้มครับป๋าช่วยประมวลครับ
เอาน้องอุ้มนะครับอีกหนึ่งรางวัลใช่ไหมพี่พิษ อีกหนึ่งรางวัลน้องอุ้มนะครับลูกสาวคนโตของป่าช่วยเจ๊หลีล้วงลึกๆน้องอุ้มล้วงลึกๆ ทางออนไลน์นะครับทางออนไลน์เรามาลุ้นกันครับ